คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเซิร์ฟเวอร์ Overmine เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่ทำให้ผมประทับใจระบบในเซิร์ฟมากที่สุดอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยล่ะครับ เรียกว่ากินขาดกันตั้งแต่cutscene ตอนเข้าเซิร์ฟเลยทีเดียว แถมเซิร์ฟนี้ยังรองรับเอาชีวิตรอดหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเอาชีวิตรอดคลาสสิก เอาชีวิตรอด One Block หรือแม้แต่เอาชีวิตรอดแนว MMORPG เซิร์ฟนี้คือกวาดเรียบเลยครับ แล้วใครนะครับที่เอาโค้ดบัง303 Gamer ไปกรอกในเว็บของเขาเนี่ย ก็จะได้รับยศ golden ในเซิร์ฟทันทีเลยครับ ใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอด Java เนี่ย ก็เตรียมตัวให้พร้อม และไปดูคลิปรีวิวเต็มได้เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมกันในช่องบัง303 Gamer เนาะก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดของ Overmine นะครับเรียกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่ทำให้ผมประทับใจตั้งแต่การเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยครับผมสำหรับจุดเด่นของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องที่มันรองรับเอาชีวิตรอดหลายสายนะทุกคน แต่ระบบในเซิร์ฟนะครับยังน่าเล่นมากๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ NPC GUI ระบบช่วยสอนผู้เล่นในการเล่นนะครับระบบ Setting ของเซิร์ฟหรือแม้แต่ระบบ MMORPG เนี่ยผมบอกเลยครับว่าไปสุดแทบทุกอย่างครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้แต่ผมเองที่เป็นคนที่มารีวิวเซิร์ฟนี้เนี่ยก็แอบเผลอเล่นเองไปบ้างแล้วเหมือนกันนะฮะโดยวันนี้นะผมไม่ได้เน้นมาเอาชีวิตรอดให้ดูนะครับแต่ว่าผมจะมารีวิวระบบภาพรวมทั้งหมดของเซิร์ฟเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ One Block Survival Classic หรือ MMORPG วันนี้ผมจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับโดยเซิร์ฟเวอร์นี้นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับ Minecraft Java Edition ครับแล้วก็แอดมินเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชัน 1.20.1 เนาะโอ้ยครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับวิธีการเข้าเซิร์ฟนะผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ Minecraft เวอร์ชัน 1.21.1 นะเป็นเวอร์ชันที่เซิร์ฟแนะนำด้วยครับต่อมานะครับให้ไปที่ Multiplayer นะครับต่อมาเลื่อนล่างสุดครับและกด Add Server ตรง Server Name นะครับคุณผู้ชมตั้งได้ตามใจชอบเลยครับแต่อันเนี้ยให้ใส่ตามผมให้ใส่เป็น play.overmine.online แบบนี้เลยนะครับและกด done ครับเท่านี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับสามารถกดด้านหน้าเซิร์ฟเพื่อเข้าเซิร์ฟได้เลยครับผมตอนนี้เซิร์ฟก็จะเข้ามาด้านนี้แล้วก็ให้ทำการล็อกอินได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้าครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่ได้ขึ้นล็อกอินนะเราต้องไปสมัครก่อนครับวิธีการสมัครนะไปทำการพิมพ์ทับ reg ครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับแล้วก็กำหนดรหัสผ่านเลยครับต้องการรหัสอะไรกำหนดไปเนาะอย่าลืม confirm password ด้วยนะครับเวลากำหนดรหัสผ่านเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ตัวอักษรไปด้านหน้าด้วยเนาะหรือจะใส่ตัวเลขอะไรก็ได้แต่แนะนำตัวอักษรต้องอยู่ด้านหน้าด้วยครับสมมุตินะผมกำหนดเป็น st นะฮะ st 1 2 3 4 5 6 อย่างเงี้ยผมก็ต้อง confirm ด้วยเนาะเห็นไหมครับ password แรกตั้งเองเลยครับอันที่2ก็ confirm password เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นกด enter ครับปุ๊บมันก็จะทำการล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยมันเขียนว่าคุณได้ลงทะเบียนไปแล้วเนาะเพราะผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับเมื่อเราสมัครบัญชีเสร็จก็ล็อกอินและตามด้วยรหัสผ่านได้เลยครับทับล็อกอินเนาะทีนี้ก็ใส่รหัสผ่านของเราเลยครับผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับกด enter เลยครับปุ๊บเท่านี้ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วตรงนี้นะครับเขาจะทำการดาวน์โหลด Resource Pack เนาะตรงนี้ต้องโหลดนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟได้เนาะกดโหลดเลยครับตรงนี้นะโอเครอมาดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ นี่นะครับ กำลังโหลดเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้วครับทุกคนโอ้ยครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็อย่าลืมโหลด Resource Pack เนาะจะได้เข้าเซิร์ฟได้แบบนี้และไม่มีปัญหานะครับผมโอ้ยครับก่อนที่เราจะไปรีวิวเซิร์ฟกันเนี่ยผมขออนุญาตปรับเป็นกลางวันนิดนึงเนาะคือตอนที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็นช่วงฮาโลวีนพอดีเนาะในเซิร์ฟก็เลยแบบเป็นธีมมืดๆนะครับขออนุญาตปรับเป็นกลางวันครับอ่ะเรียบร้อยครับทีนี้มองง่ายขึ้นเยอะครับผม สำหรับเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายโซนเลยเนาะเห็นไหมครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยแนะนำมาว่าใครนะที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเห็นไหมให้เลือกเอาชีวิตรอดเซิร์ฟ3ครับเพราะคนจะน้อยสุดไออันเซิร์ฟ2หรือเซิร์ฟ1เนี่ยเห็นไหมคนจะเยอะนะมันจะเขียนว่าหน่วงนิดๆเนาะนั่นแหละครับเพราะว่าคนมันเยอะมันก็อาจจะหน่วงหน่อยนะฮะอันนี้ก็ไม่แพ้กันนะผมนะทางแอดมินก็แนะนำว่ามาเล่นเซิร์ฟ3จะดีกว่านะครับใครผู้เล่นใหม่มาเซิร์ฟ3นะส่วนเอาชีวิตรอด one block นะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายสุดนะเห็นไหมเป็นเอาชีวิตรอดบนบล็อกเดียวตรงนี้ก็สามารถมาเลือกเล่นได้เลยครับผมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการรีวิวเอาชีวิตรอดก่อนเลยแล้วกันเนาะโอเคเข้าเลยครับวิธีการเข้าก็ง่ายๆครับเดินไปแล้วกดคลิกขวาเนาะฟึบ เท่านี้เราก็จะเข้ามาแล้วนะผมนะถ้าผู้ชมคนไหนที่เพิ่งเข้าครั้งแรกก็จะเกิดที่จุด spawn นะครับผมนะจริงๆแล้วนะเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับคุณผู้ชมสามารถสำรวจแล้วก็ลอง survey ในเซิร์ฟดูเองได้เหมือนกันนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยผมขออนุญาตสอนใช้งาน GUI พื้นฐานครับผม เวลาที่ผู้เล่นเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับนอกจากไอเทมพื้นฐานพวกนี้ใช่ปะเราจะมี guidebook อยู่ครับเห็นไหมไอ้ guidebook เนี่ยครับคือเครื่องมือสอนเล่นที่ดีมากๆครับผมวิธีการใช้งาน guidebook ก็ง่ายมากครับผมถือขึ้นมาแล้วกดคลิกขวาครับปึ๊บก็จะมีแอนิเมชันเปิดขึ้นมาอย่างนี้เนาะโดยอันแรกก็จะเป็นไกด์เนาะเป็นคู่มือการเล่นครับปึ๊บ มันก็จะโชว์การใช้คำสั่งพื้นฐานนะครับสอนใช้งาน protection ป้องกันบ้านอะไรอย่างนี้เปลี่ยน skin ไอเทม limit การวางบล็อกจำกัดใน1 chunk ของเซิร์ฟเวอร์คำสั่งแก๊งนะแล้วก็เนี่ยพวกกฎเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ อย่างต่อมาจะเป็นplayer profile นะก็สามารถเข้ามาเช็คเลเวลเช็คตังค์หรือเช็คค่าสถานะต่างๆได้เนาะอีกจุดเด่นหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้คือการตั้งค่าครับ ในเซิร์ฟเนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปตั้งค่าได้นะการเก็บของอัตโนมัติต้นไม้แรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้พวกตั้งค่าพื้นฐานของเซิร์ฟเอาชีวิตรอดเนี่ยปะก็มีหมดเลยนะซ่อน player อย่างเงี้ยเห็นไหมก็สามารถไปปิดได้นะใคร lag ก็เนี่ยซ่อน player ได้นะฮะต้นไม้อยากจะให้แบบมีแรงโน้มถ่วงไหมเก็บไอเทมอัตโนมัติไหมก็เปิดได้ครับมองในที่มืดอะไรเงี้ยนอกจากนั้นก็จะเป็นพวก UI พื้นฐานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรับของรายวันนะฮะนี่ก็สามารถกดรับได้นะผมนะหรือจะเป็น quest รายวันนะฮะเห็นไหมก็สามารถเข้ามาดูได้ ส่วนนี้จะเป็น quest หลักนะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมี quest หลักให้เราทำในการฟาร์มตังค์ช่วงแรกๆไม่ว่าจะเป็น quest ขุดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็ผมเคยทำไปเนาะเป็นขุดบล็อกตามที่กำหนดอะไรอย่างงี้นะยกตัวอย่างนะสมมติผมเลือกเป็นขุดบล็อกอันนี้นะเห็นไหมผมเลือกบล็อกหินใช่ปะถ้าผมเลือกไปใช่ปะผมก็ต้องทำตามภารกิจครับแล้วผมก็จะได้ตังค์หรือได้ค่าประสบการณ์อะไรตามที่เขาบอกเนาะก็ลองเลือกอันที่ทำง่ายๆดูก่อนก็ได้นะฮะก็เดี๋ยวผมค่อยมาลองให้ดูนะจริงๆ quest หลักเนี่ยมันมีหลายสายให้เราเลือกนะไม่ว่าจะเป็น hunter เป็นแบบ farmer หรือแบบเนี่ย killer quest เนาะก็คือไปฆ่าตามที่เขากำหนดเห็นปะสิ่งที่ต้องการสังหารค้างคาว10ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยลองดูได้ตามความถนัดเราเลยนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นการอัพ tier นะครับผมนะก็สามารถอัพ tier ได้ก็จะมีค่าประสบการณ์เงินรางวัลเนาะแล้วก็จะมี gem ด้วยนะครับ gem คืออะไรครับคุณผู้ชมเห็นด้านบนนี้ไหมตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าเงินปกติใช่ป่ะแล้วก็จะมี gem ครับนี่อันนี้คือ gem นะไอพวก gem พวกเนี้ยบางอันเนี่ยมันเป็นอันที่ต้องเติมครับแต่เราสามารถทำภารกิจบางอย่างเพื่อรับพวก gem ได้เนาะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพวกการอัพ tier ครับเห็นไหมก็จะมีเงินค่าประสบการณ์แล้วก็ gem ครับเห็นไหมข้างล่าง gem protection แล้วก็อัพ rank เนาะเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะได้นะฮะพูดง่ายๆนะครับคือเซิร์ฟนี้ไม่จำเป็นต้องเติมก็มีเงินเติมได้นะฮะ ส่วนอันตรงนี้ก็จะเป็นพวก skill ของเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุดเหมืองขุดแร่เนาะว่าเราอยู่ระดับไหนแล้วนะตัดต้นไม้อย่างเงี้ยเห็นปะก็ตรงนี้มันจะบอกหมดเลยว่าเราแบบอยู่ระดับไหนแล้วนะฮะ ส่วนตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของตลาดโลกนะครับก็สามารถเอาไอเทมไปขายได้หรือจะมาซื้อไอเทมอะไรอย่างนี้ก็ลองมาดูได้นะฮะมีตลาดโลกใช่ไหมครับก็ต้องมีตลาดมืดครับ ก็ลองเข้ามาดูได้เช่นกันก็สามารถคลิกเพื่อเปิดดูของได้นะว่าในตลาดมันมืดมันมีอะไรขายบ้างนะครับก็จะเป็นของที่บางครั้งต้องสุ่มเนาะแต่มันอาจจะมามีอยู่ในตลาดมืดได้นะฮะสำหรับเมนูตรงกลางอันนี้สำคัญเลยครับการวาร์ปครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีวาร์ปกับจุด spawn ของเราครับอันนี้ก็จะเป็นวาร์ปไปโลกสร้างบ้านเนาะฝั่งนี้จะเป็นวาร์ปไปดันบอสนะฮะก็เนี่ยมันจะมีบอสหลายระดับก็เราต้องตีไล่ระดับไปเรื่อยๆนะฮะฝั่งนี้ก็จะมีส่วนของ resource หรือว่าโลกในการฟาร์มทรัพยากรเนาะก็สามารถไปทุบและฟาร์มทรัพยากรได้เต็มที่เลยเห็นไหมโลกก็จะมีรอยขุดทุบอะไรเยอะด้วยส่วนอันตรงนี้ก็จะเป็นการวาร์ปไปโลก Nether นะครับอันนี้ก็เป็นโลก The End เนาะซึ่งอันนี้ผมยังเลเวลไม่ถึงนะแต่ว่า Nether ไปได้เลยนะฮะ นี่นะก็จะวาร์ปมาโลก Nether แบบนี้เนาะทุกครั้งนะที่เราไปวาร์ปไปที่ไหนก็ตามใช่ปะถ้าเราอยากกลับตรงที่เดิมใช่ไหมเราก็พิมพ์คำสั่งครับทับ spawn เนาะปึ๊บก็สามารถกลับได้เหมือนกันครับนี่กลับมาแล้วส่วนด้านล่างตรงนี้นะเหมือนเป็นการวาร์ปไปร้านค้าเนาะวาร์ปไปธนาคารอย่างเงี้ยเห็นปะวาร์ปไปธนาคารนะฮะหรือจะเป็นการวาร์ปไปในที่อื่นเห็นไหม pet store ร้านขายสัตว์อะไรพวกนี้เห็นไหมก็วาร์ปไปได้นะครับใครเผื่อแบบขี้เกียจเดินอย่างนี้ก็เซิร์ฟนี้คือแบบยัดทุกอย่างให้ผู้เล่นใหม่ไปได้ง่ายๆเลยนะฮะ ส่วนอันถัดมานะจะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างอีกนะฮะมีสัตว์เลี้ยงสำหรับการขับขี่นะฮะสัตว์เลี้ยงสำหรับการ buff นะครับสัตว์เลี้ยงเพื่อสวยงามเนาะก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลายอย่างให้เราลองเลือกนะฮะจริงๆแล้วนะถ้าเกิดเรามีหรือว่าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นให้เรากดใช้ได้นะแต่พอดีคือผมยังไม่มีไงก็นะยังใส่ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกันอันสุดท้ายตรงนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับสามารถกดเข้ามาแล้วก็เนี่ยมาลองดูเครื่องแต่งกายได้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะฮะจริงๆแล้วนะตรงนี้ยังสามารถกดไปแถบ2ได้อีกนะซึ่งมันก็จะมีอีกหลายเมนูเลยครับก็ตรงนี้ผมขอฝากให้คุณผู้ชมไปหาความรู้และก็มาประจนภัยในเซิร์ฟกันเองครับผม แล้วทุกเมนูนะครับเมื่อกี้ที่เราไปเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี NPC ยืนอยู่ตาม map นะครับเห็นไหม เห็นไหมในจุดรับ quest นะผมรับของประจำวันครับภารกิจประจำวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ตาม map หมดเลยนะครับสามารถไปเดิน survey หากันเองได้เช่นกันครับก็ต้องประจนภัยนะไปลองไปประจนภัยกันได้เลยเนาะ แล้วตรงข้างๆจุด spawn ของเรานะครับก็จะมีไอตัว NPC รับของออนไลน์เนาะอันนี้ก็เราสามารถไปรับของได้ตามชั่วโมงการออนไลน์ของเรานะฮะก็ตรงนี้อย่างเช่นเราเก็บครบ1ชั่วโมงเงี้ยเราก็สามารถมารับขวดเลเวลได้นะฮะเก็บครบ3ชั่วโมงนะครับก็รับกุญแจนะฮะก็อันนี้5ชั่วโมงเนาะเห็นปะก็รับไปได้รัวๆเลยนะผมนะก็นี่ผมยังไม่ถึงเห็นปะผมเก็บมาได้5มันต้องการ7เนาะก็เนี่ยอย่าลืมมารับกันนะครับ และตรงข้างๆ NPC ตรงนี้นะครับมันจะมี NPC ลุงแก่ตรงนี้เห็นไหมมี NPC โอ้ลุงแก่นะเขาเป็นราชานะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นการ up tier นะฮะก็เห็นปะเนี่ยตรงนี้มันจะเหมือนกับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมการ up tier ตรงนี้เนาะเห็นปะสังเกตว่ามันจะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถมาเดินหาตาม map ได้เช่นกันครับ สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมอยากจะฝากไว้2อย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับคือการทำ quest หลักเนาะ quest หลักเนี่ยมันก็จะมีการแบบพวกปลูกต้นไม้อย่างที่ผมบอกเนาะการขุดบล็อกอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่แล้วอะไอพวกนี้อย่าลืมทำกันครับเพราะยังไงเราก็ได้ขุดบล็อกได้ฆ่ามอนหรือได้ทำฟาร์มบ้างอยู่แล้วเนาะอย่างที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการหาหีบตาม map นะผมมันจะมีหีบแจกของฟรีนะซึ่งไอหีบพวกนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ระดับ common ระดับแบบ rare นะผมนะ ระดับแบบ Legendary Ultimate อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ แอบอยู่ตาม map แล้วก็ความยากในการหาก็จะแตกต่างกันเนาะ common จะหาง่ายมากๆ คือระดับของหีบ common เนี่ยมันจะหากันง่ายๆแบบนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าของแจกเนี่ยปะมันก็จะแจกของแบบโคตรจะพื้นฐานนะฮะ แต่ว่าโอเคมันก็ช่วยเราตั้งต้นได้เนาะ ตอนนี้ผมเจออยู่อันนึงนะใกล้ๆกับจุดเกิดเลยนะทุกคนนะ นี่มันแอบตรงนี้นะครับนี่ข้างๆกันตรงนี้เลยนะครับเห็นปะอุ้ยอันนี้แจกของดีอยู่เนี่ยได้ขนมปังเยอะเลยอะนี่นะฮะเดินมายังไม่ทันไรเจอ common อีกแล้วนะฮะ ก็นี่ไหมของมันก็จะง่ายๆเนาะแต่ว่าก็เริ่มต้นอะ เฮ้ยทุกคนผมเจอหีบ rare ว่ะหีบ rare มันอยู่ข้างๆตรงหน้าเหมืองตรงนี้ทุกคนนะสีหีบ rare เป็นไงโอ้นี่ไงโอ้ protection 2เลยนะอุ้ยอันนี้ดีนะอันนี้ดีดีเลยนะฮะอันนี้ protection 2นะฮะไอ้พวกหีบ rare เนี่ยก็อาจจะหายากกันนิดนึงเนาะก็ต้องเดินไกลหน่อยนะนี่ผมก็เดินมาอยู่ด้านหน้าหน่อยปะก็เจอเหมือนกันนะหีบ rare เนี่ยโอเคเอาอันนี้ drop ของไม่ดีเฉยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเกือบจะลืมบอกไปนะครับคือระบบของอาชีพเนาะให้ทุกคนทำการพิมพ์คำสั่งตามครับทับ RJOBS ครับกด run ครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถเลือกอาชีพได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมเลือกเป็นminer job นะผมนะเป็นอาชีพนักขุดเนาะก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหลายอาชีพเห็นปะก็อย่าลืมเลือกอาชีพด้วยครับคือผมรู้สึกว่าการขุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนต้องขุดอยู่เนาะผมก็เลยเลือก miner job นะฮะก็อย่าลืมมาเลือกอันด้วยครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างทำ quest ให้ดูเนาะก็ตอนนี้เนี่ยผมทำ quest นี่อยู่นี่ quest hunter เนาะก็ผมเลือกเป็นการฆ่า slime ครับภารกิจคือต้องฆ่าสังหาร slime 100 ตัวเนาะก็จะได้รับ1 gem เงิน 175 บาทค่าประสบการณ์750 point นะผมนะก็ตอนนี้ผมฆ่าไปแล้ว 94 ตัวเห็นปะไปฆ่ากันอีก 6 ตัวก็ได้แล้วไปก็ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าเนาะก็ slime อยู่ตรงนี้นะฮะมาทุกคนมาลุยฆ่า slime กันไม่กี่ตัวก็ได้แล้ว อ่ะก็เรียบร้อยนะผมว่าเสร็จนะฮะผมก็จะได้ตังค์ตามที่เขาบอกนะแล้วก็นี่สังเกตดู gem ผมเริ่มไล่ gem มาแล้วนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เห็นไหมเราก็สามารถมีเงินเติมได้เหมือนกันนะทุกคนนะ ส่วนของ quest เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยยกตัวอย่างเช่น farmer อย่างเงี้ยก็เขาก็จะบอกให้เราเห็นปะเก็บเกี่ยวนะเก็บเกี่ยวให้ครบ10อันอะไรอย่างงี้ก็เนี่ยลองไปดูนะก็เหมือนกันเลยเราก็จะได้ของตามเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนาะก่อนที่เราจะ warp ไปดูที่อื่นๆกันนะผมขอสอนคำสั่งพื้นฐานนิดนึงนะก็คำสั่งมันก็จะอยู่ในกายเลยครับนี่ครับก็จะเป็น command พื้นฐานเนาะเช่นพิมพ์ทับ spawn นะเพื่อกลับสู่เมือง set home นะเพื่อแบบ save บ้านของเรานะครับแล้วก็แม้ทับ home เพื่อกลับจุด save เห็นปะอ่ะอันนี้สำคัญเนาะเวลาเราสร้างบ้านเดี๋ยวหลงบ้านนะอย่าลืม set home นะก็จะมีทับ sit นะผมนะ sit เนาะก็จะเป็นการนั่งนะอะไรแบบนี้อ่ะก็ลองอ่านดูเนาะอันนี้ผมเนี่ยลองอ่านคำสั่งให้ดูนะก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากไปเอาชีวิตรอดสร้างบ้านนะครับก็สามารถไปที่warp menu และไป home world ตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีทรัพยากรก็สามารถไป world resource ตรงนี้ได้ไปฟาร์มทรัพยากรก่อนเนาะคือในโลกเนี้ยมันจะวาง protect ได้บางครั้งมันจะติดบ้านคนติดพื้นที่ของคนอย่างเงี้ยมันทุบไม่ได้เนาะแต่ world resource อันนี้คือแบบทุบได้ไม่จำกัดคือจะทุบอะไรก็ทุบได้หมดเลยแต่ถ้าสร้างบ้านต้องอันนี้ครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนคนบึ้มบ้านนะไปอันนี้นะจะสร้างบ้านอ่ะพอเข้ามานะครับก็จะมี6 world ให้เลือกอีกนะครับผมนะก็ผมสร้างบ้านไว้ในโลกหนึ่งผมก็จะเข้าโลกหนึ่งแล้วกัน อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในโลกแล้วนะฮะโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมทำการเคยเซตบ้านไว้เนาะเพราะฉะนั้นผมสามารถทับ home นะครับทับ home นี่ทับ home แบบนี้นะครับปุ๊บผมก็สามารถกลับมาตรงบ้านของผมตรงแปลงผักของผมได้นะฮะสำหรับใครนะครับที่แบบยึดพื้นที่สร้างบ้านของตัวเองแล้วใช่ไหมก็เริ่มเกมมาเนี่ยเขาจะแจกเป็น protect ขนาด30คูณ30บล็อกเนาะก็ผมแนะนำนะเรามีบ้านแล้วใช่ปะเราขุดเลยครับแล้ววาง protect ปุ๊บยึด protect อย่างนี้เลยทีนี้คุณผู้ชมเห็นด้านบนปะด้านบนเขาจะเขียนเป็นชื่อเรานะแล้วก็เขียน30คูณ30เนาะตรงนี้เนี่ยคือถ้าเป็นคนอื่นใช่ปะเขาจะไม่สามารถทุบหรือแบบทำลายของเราได้นะฮะคนที่จะทุบได้ก็จะมีแต่เราเองกับคนที่เรา add เข้า protect เนาะก็มันมีวิธีการใช้งานอยู่คุณผู้ชมก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเรานะครับเตรียมพื้นที่บ้านเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้ set home ครับพิมพ์คำสั่งครับทับ set home ครับแล้วก็ตั้งชื่อบ้านสักหน่อยก็ได้ผมตั้งแบบนี้แล้วกันนะกด run ครับปุ๊บตอนนี้มันก็เป็นการเซตแล้วทีนี้นะครับเวลาเราไปไหนไกลๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับพิมพ์ทับนะ home ครับแล้วก็ชื่อบ้านครับผมลองพิมพ์ชื่อบ้านนะกด run ปึ๊บเห็นไหมก็กลับบ้านได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมต้องรู้นะครับคือเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเวลาตายแล้วนะครับเงินตกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีระบบธนาคารให้เราฝากตังค์ได้เนาะสำหรับแบงค์หรือว่าธนาคารนะครับก็จะอยู่ข้างๆกับจุด spawn เลยเนาะก็ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ book guide นะครับแล้วก็กด warp นะครับแล้วก็เลือกที่ warp bank ตรงนี้นะปึ๊บเห็นปะเราก็จะมาธนาคารได้เหมือนกันเนาะแบบคือเซิร์ฟนี้โคตรสะดวกนะฮะใครนะครับที่ตัวเองมีเงินเยอะๆเนี่ยก็กลัวตายเงินตกใช่ปะเอาตังค์มาฝากได้เลยครับผมจะลองฝากสัก 2K นะทุกคนนะ นี่นะครับเงินผมก็จะฝากเรียบร้อยนะฮะ กดอีกทีมันก็จะฝากอีกทีนึงนะฮะสังเกตดูตอนนี้เงินผมก็จะเหลือแค่67 บาทนะเวลาตายก็ตกไม่เยอะแล้วครับใครที่อยากจะถอนเงินขึ้นมาก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับผมนะท่านผู้ชมคนไหนนะที่อยากจะมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะครับก็สามารถมาดูรายละเอียดของยศต่างๆได้นะครับก็จะมีเนี่ยไล่ระดับยศไปเรื่อยๆเนาะก็สามารถมาดูได้ครับเผื่อบางคนจะเติมยศอะไรเงี้ยตรงนี้นะครับผมมีสิทธิพิเศษดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับใครนะครับที่ตามมาจากช่องของผมนะครับสามารถเอาโค้ดบัง303 Gamer ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับไปกรอกได้ที่เว็บของ Overmine เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บเอาไว้ให้ครับโดยใครที่กรอกแล้วนะครับก็จะได้รับยศ Golden ไปแบบฟรีๆเลยครับก็สิทธิพิเศษอย่างนี้ก็อย่าพลาดกันนะครับทุกคนนะและในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีอีกหลายร้านค้าและหลายระบบที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะยกตัวอย่างเช่นร้านตีบวกไอเทมซึ่งเราสามารถเอาไอเทมไปตีบวกหรือซ่อมไอเทมได้ครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์สำหรับคนที่อยากตกแต่งบ้านหรือจะเป็นร้านสำหรับไปแต่งตัวเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเวลาเดินเข้าไปร้านมันก็จะมี cutscene เท่ๆแบบนี้เห็นไหมแล้วเราก็สามารถแบบแต่งตัวได้นะครับก็เท่ดีนะฮะและใครนับที่อยากเพิ่มสถานะให้กับอาวุธของตัวเองก็มีร้านขาย enchant หรือสุ่ม enchant ด้วยนะครับก็สามารถลองไปสุ่มกันดูได้เนาะสำหรับใครนะครับที่อยากมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอยู่ในครอบครองนะครับก็สามารถมาที่ Pet Store แล้วก็ลองหาข้อมูลดูได้ครับโดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเติมและไม่เติมนะผมคิดว่าแบบไม่เติมก็น่าจะมีนะก็อาจจะต้องมีการทำ quest ลับหรืออาจจะทำยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ใครอยากได้สัตว์เลี้ยงเวอร์ๆก็สามารถที่จะเติมได้ครับแล้วเวลาที่เราเล่นเอาชีวิตรอดใช่ไหมครับเราจะมีไอเทมมากมายใช่ไหมเรานะครับสามารถ warp ไปขายของได้นะฮะให้ warp ไปที่ warp shop ตรงนี้เนาะปึ๊บตรงนี้จะเป็นร้านขายของนะฮะลองเข้าไป มันก็จะมีขายพวกแร่ขายบล็อกขายเนื้อเน่าขายเนี่ยของฟาร์มอะไรพวกเนี้ยผมจะลองเอาแครอทมาขายดูนะฮะกดไปครับปึ๊บทีนี้มันก็จะมีซื้อมันจะมีขายนะแล้วก็มีซื้อนะฮะลองขายดูเดี๋ยวผมขายทีเดียวเป็นกองแล้วกันนะตรงนี้ปึ๊บ เห็นปะมันก็ขายไปแล้วผมลองซื้อนะ มันก็ซื้อคืนได้เนาะก็ตรงนี้ใครมีอะไรมาขายก็ลองขายดูเนาะตรงนี้ผมมีทองอยู่5อันนะทุกคนผมไปขายทองดีกว่าทองผมไม่ได้ใช้นะฮะก็เอามาขายเลยครับ ก็จะได้เปลี่ยนเป็นตังมาเนาะ ส่วนอีกจุดหนึ่งจะเป็นส่วนของตลาดโลกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดที่มีคนเขาเอาไอเทมมาขายกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเอาไอเทมของเราไปขายได้เช่นกันนะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ โอ้ยครับ อย่างแรกนะครับให้ทำการถือไอเทมที่ต้องการจะขายนะไว้ในมือนะครับผมนะ หลังจากนั้นพิมพ์คำสั่งตามผมเลยนะครับ ให้ทำการพิมพ์ ah นะฮะ ah sell นะครับ แล้วก็ตามด้วยราคานะครับ ราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จำนวน 5 ชิ้นนะ ผมก็ขายเป็นพายอันนี้เนาะ ราคา 10 บาทจำนวน 5 ชิ้นครับ กด run ครับปึ๊บ อ่ะ ทีนี้ผมลองไปที่ตลาดโลกครับทุกคน ตอนนี้ต้องรอมันใช้งานคำสั่งแป๊บนึงนะ นี่นะครับมาแล้วนะฮะ pumpkin pie ของผมเองนะฮะ ก็ราคา 10 บาทเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ของโซน Survival นะ ผมขอเอากุญแจ Common Key กับ Epic Key นะครับ มาสุ่มของให้ดูเนาะ โดยจุดสุ่มของนะครับก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยเนาะ เห็นไหมอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันครับ โอ้ยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Common Key กันก่อนเลยนะฮะ ปึ๊บ จะได้ของดีไหมเอ่ย เฮ้ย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 ขอดีขอดี โอ้โห ได้โคมานะฮะ ดีไหมเนี่ย ก็ได้อยู่มั้ง อ่ะ มีอีกครับ เปิด ขอหน้าไม้ได้ปะขอสมุด enchant อุ้ยอุ้ยได้ชุดเกราะมาฮะ อุ้ยอุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้ดีนะอุ้ยอันนี้ได้อยู่นี่ได้อยู่ ขอดีๆ ขอโทเทม ขอโทเทม อันนี้ขอโทเทม อุ้ยสุ่มช้าจังรอบเนี้ย เฮ้ยได้อะไรมา workbook สามารถหาได้จากบริเวณ spawn คืออะไร โอ้ยครับทุกคนทีนี้เรามา Epic Key กันบ้างนะฮะ จะได้ของดีไหมฮะ มาลุยปึ๊บ อุ้ยโอ้โห แต่ของที่สุ่มมันจะดีกว่านะฮะ ดาบเพชรไปจังหวะนี้ ได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้โหทุกคนเราได้พายมานะฮะ เมื่อกี้ผมได้พายมาทุกคนนะ อีกรอบหนึ่งครับ รอบสองก่อเพชรออกก่อเพชร ขอก่อเพชร โอ้โหรอบนี้ได้ทองมานะ รอบที่แล้วได้พายนะฮะ เอ้ยก็ได้อยู่ได้อยู่ รอบสุดท้าย เฮ้ยจังหวะนี้ก่อเพชรมาเถอะก่อเพชร รอบสุดท้ายขอก่อเพชร ได้สมุด enchant ฮะ epic สามารถหาได้จากบริเวณ spawn อีกแล้วคืออะไรก่อนนะฮะ โอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซน MMO กันบ้างดีกว่าครับ มันจะอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับ ส่วนของ MMO นะครับก็จะอยู่ด้านหน้าสุดตรงนู้นเลยนะครับ ก็เดินไปได้เลยครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นประตูดันบอสใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับทุกคนนะ แต่ใครนับยังไม่พร้อมนะครับสามารถไปฟาร์มน้ำจิ้มตรงนี้ก่อนได้นะฮะ จุดน้ำจิ้มที่ผมพูดถึงนี่ก็คือตรงที่เรามาฟาร์ม slime กันนั่นเองครับตรงนั้นแหละครับ โดยด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีคุณลุงแก่คนนี้นะครับคอยมาบอกเรานะครับว่าแบบเฮ้ยเวลาเราฆ่า slime แล้วมัน drop อะไรบ้างเนาะเห็นไหมเลือดเท่าไหร่ drop มีโอกาส drop อะไรบ้างเนาะเราก็สามารถกดเปิดดูได้ก่อนนะว่าเนี่ยแต่ละตัวมัน drop อะไรบ้างเนาะตรงนี้สามารถมาส่องได้หมดเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเคยมาฟาร์มให้ดูตอนรับ quest slime เนาะระหว่างที่คุณผู้ชมฟาร์มมอนนะคุณผู้ชมก็สังเกตเห็นว่าหลอดสีม่วงตรงนี้มันจะทำการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับสีม่วงคือหลอดเลเวลของ MMO ครับ ส่วนสีเขียวตรงนี้เป็นหลอดเลเวลของ Survival Classic เนาะ ตรงนี้มันจะแยกกันครับ เพราะสีม่วงมันสามารถเอาไปอัพ status ของ MMO ได้ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครมีแต้มมาเยอะก็สามารถมาอัพค่าพลังตรงนี้ได้เนาะ ก็จะอยู่ข้างๆประตูนะฮะ เราก็ลองสมมุติเรามีค่าเราฟาร์มมาสักพักนึงใช่ไหมให้เราลองเอานิ้วเราเอาเมาส์ไปวางครับมันจะเขียนว่า point สถานะคงเหลือนะฮะซึ่งถ้าคุณผู้ชมมี1มี2มี3อย่างเงี้ยมันจะขึ้นโชว์นะครับเราก็สามารถเอามาอัพได้เนาะซึ่งตัวนี้ผมอัพไปแล้วผมอัพเป็นตีกับอัพเป็นป้องกันเนาะก็เรามี point เหลือเท่าไหร่มันจะเขียนบอกด้านล่างนะก็มาอัพให้เรียบร้อยครับผมอัพไปแล้วเนาะ ท่านผู้ชมคนไหนนะที่เริ่มมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองนะก็สามารถเข้าประตูดันบอสได้เลยครับ เฟิร์บเห็นไหม มันก็จะพามาที่ dungeon map นะครับก็จะมีบอสให้เราเลือกสู้แบบเนี่ยไต่เต้าไปเรื่อยๆนะต้องค่อยๆสู้ไปนะฮะก็มีเพียบเลยนะผมนะโอ้โหมี map 2ด้วยฮะก็ต้องสู้แบบไต่เต้าครับจะข้ามขั้นไม่ได้เด้อเห็นไหม เดี๋ยวลองเข้าอันนี้ดู เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะสู้ไหวไหมนะฮะโดยตรงนี้จะมีเวลากำหนดแล้วก็ห้ามตายเกินตามที่เขาบอกนะครับไปลุยเลยผมจะเสียเวลาไม่ได้นะ รู้สึกว่าเย็นนี้เซิร์ฟจะหน่วงๆนิดนึงนะฮะต้องใส่คนเยอะ โหทุกคนผมรู้สึกว่าสู้สบายนะหน่วงๆแบบนี้นี่ไงล่ะนี่ไงตีสบายนะทุกคนนะ โอ้ยทุกคนมันใกล้ตายนะฮะ นี่ไงนี่อีกทีนึงนี่นะผมนะตายเรียบร้อยนะโอ้โหตังค์ drop เพียบนะฮะเสียดายตังค์นะครับเก็บตังค์ให้หมดเรียบร้อยฮะก็พอดีรอบที่ผมสู้เนี่ยมันหน่วงๆนิดๆก็เลยพอจะสู้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่นะผมนะสำเร็จไปเรียบร้อยนะครับก็เป็นการตีดันชั้นแรกนะครับก็เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดใครผ่านแล้วนะมันก็จะ unlock ดันต่อไปเห็นปะมันก็สามารถไปได้นะแต่ว่าผมจะยังไม่ไปแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอพาคุณผู้ชมตะลุย One Block แบบคร่าวๆนิดนึงครับ ไม่ต้องรอช้าครับไปกันเลย โอ้ยครับสำหรับตอนแรกที่เข้ามาก็จะมีหน้าตาคล้ายกันเนาะทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมวิ่งไปที่ไอ้กลมๆมันนะฮะที่กำลังหมุนๆอยู่นะฮะไปตรงนั้นเลยครับโอ้ยครับเมื่อเรามานะครับกดคลิกขวาครับตรงนี้นะครับเราสามารถcreate island ได้นะผมนะก็ทำการกดคลิกเลยครับปึ๊บ ตรงนี้เราก็สามารถสร้างเกาะเล่นได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถเล่นขุด One Block เห็นปะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเรื่องของค่าเงินหรือ gem นะครับก็จะแยกกันด้วยเช่นกันครับของไอเทมแยกกันหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตเริ่มเกมเนาะก็กลับมาอีกครั้งก็เซตเริ่มเกมตรงนี้นะครับใครอยากออกนะครับก็ทับ spawn ได้นะ ปึ๊บก็เป็นการออกเกาะครับปึ๊บเห็นไหมก็กลับมาที่จุด spawn เนาะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากกลับเกาะนับหรือ setting เกาะนะให้ทำการพิมพ์ทับ island นะทับ island แบบนี้ครับกด run ปึ๊บมันจะโชว์ island เมนูขึ้นมาครับก็จะมี ranking นะผมนะมี island นะผมนะไปยังเกาะของคุณแล้วก็มีสมาชิกบนเกาะของคุณเนาะ member นะฮะก็จริงๆก็ได้หลายคนได้นี่ว่าอันนี้ก็จะเป็นบล็อกบนเกาะของคุณอัปเกรดเกาะของคุณแล้วก็ตั้งค่าเกาะของคุณเนาะก็ตรงนี้ก็ลองเข้ามาตั้งค่ากันดูได้เนาะอันนี้ผมก็ขอปล่อยให้คุณผู้ชมมาสำรวจกันเอาเองนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาคลิปกดตรงนี้เป็นการจอยเกาะครับปึ๊บ เราก็จะกลับเกาะแล้วเห็นไหมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะที่ต้องการเชิญเพื่อนเข้าเกาะของเรานะก็ทำการเปิดช่องแชทขึ้นมาและพิมพ์ตามผมครับให้ทำการพิมพ์ทับ island นะครับ island island แล้วก็invite นะครับinvite แบบนี้ครับทีนี้นะครับเพื่อนเราครับชื่ออะไรครับกดเลือกเลยนะหรือจะพิมพ์เองก็ได้ในกรณีนี้นะครับผมลองใส่เป็นชื่อตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะฮะผมจะลองกดเชิญไปนะฟึบมันก็จะเขียนว่าผู้เล่นคนนี้เป็นสมาชิกของเกาะนี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมอยู่ในเกาะแล้วไงในกรณีของคุณผู้ชมก็คือใส่ชื่อเพื่อนนะครับ โอ้ยครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นการส่งคำเชิญให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ชมต้องลองถามเพื่อนนะว่าเพื่อนมีเกาะหรือเปล่านะถ้าเพื่อนมีเกาะนะครับต้องให้เขาลบเกาะตัวเองออกก่อนครับก็มันจะมีคำสั่งdisable เนาะผมจะขึ้นไว้ให้ดูนะก็ให้พิมพ์คำสั่งเมื่อกี้ในการลบเกาะถ้าเพื่อนของเรานะครับไม่มีเกาะของตัวเองแล้วเนี่ยให้เขาทำการพิมพ์ทับ Island accept ครับแล้วก็ accept เนาะก็คือถ้าเกิดเราเชิญไปแล้วใช่ปะให้เพื่อนทับ accept เนาะแต่ต้องเช็คด้วยว่าเขามีเกาะหรือเปล่าถ้าไม่มีเกาะกดเลยครับปึ๊บเท่านี้ก็เป็นการเชิญเพื่อนเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ผมเป็นกรณีสมมุตินะครับผมไม่ได้มีเพื่อนจริงๆเนาะเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถเล่น One Block กับเพื่อนได้แล้วนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ไปตามเพื่อนมาเนาะก็ท่านผู้ชมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับใครนะที่สนใจคำสั่งต่างๆของ One Block นะครับเขาก็จะมีป้ายนะครับแล้วก็เนี่ยบอกคำสั่งต่างๆของ One Block เนาะก็เห็นไหมอย่างเช่นทับ Island เพื่อเปิดเมนูนะครับทับ IS เพื่อสร้างเกาะครับ Disable ลบเกาะแล้วก็นี่ Invite นะครับที่เราเรียนกันมานะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นี่ทับ accept จริงด้วยนะครับรับคำชวนนะฮะก็เนี่ยเราลองดูตรงป้ายได้นะใครสนใจเรื่องคำสั่งของ One Block เนาะ โอ้ยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดของ Overmine นะครับเรียกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่ระบบในเซิร์ฟเด็ดดีสะใจแน่นอนครับก็ใครเป็นสายชีวิตรอดจาว่าห้ามพลาดเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้สำหรับใครนะครับที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมก็จะขึ้น IP เซิร์ฟเวอร์ให้ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติม ของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่คำอธิบายทั้งหมดเลยครับเวอร์ชันที่แนะนำก็เป็นเวอร์ชัน 1.21.1 เนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับคือโค้ดบัง303 Gamer นะครับอย่าลืมเอาไปกรอกในเว็บของเขานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบในคลิปรีวิวคุณภาพแบบนี้นะครับและอยากจะส่งเซิร์ฟเวอร์หรือของมาให้ผมช่วยรีวิวนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Discord ผมทิ้งไว้ครบๆเลยครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับโอ้ยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย